ค่ะ อัปเดตในสต็อกอีกคันหนึ่งนะคะ เป็น Camry 2.0G ปี 2019 ค่ะ คันนี้สีดำ ดูสีขาวกันไปแล้ว ไปดูสีดำกันบ้าง คันนี้สวยไม่แพ้กันเลยนะคะ ดูจากภายนอกแล้ว อันนี้รถที่เราค่ะ คือยังบางคันเนี่ยเราไม่ได้ปรับสภาพนะคะ อย่างที่หนูบอกเน้นให้ดูแบบ ภายในภายนอกแบบเดิมๆไปก่อนเอาไว้ประกอบการตัดสินใจของลูกค้าได้ทำไมอะคันนี้ก็สวยนะคะ ลูกค้าหาสีขาวกันเยอะ มีใครดูสีดำไว้บ้างไหมคะ ถ้าดูสีดำก็ต้องคันนี้เลยรีบๆเลยเพราะว่าปีใหม่แล้วก็ไมล์น้อยค่ะไมล์ไม่ถึงแสน เดี๋ยวดูรอบคันกันก่อนนะคะ รอบคันก็เหมือนเดิมค่ะ เดิมๆดูจากตาเปล่าให้แล้วเนี่ย ไม่มีชนไม่มีรอย แต่ว่ารอยจากการใช้งานของสีดำเป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่าน้องเขาก็เป็นรอยง่ายอยู่แล้วค่ะ แบบรอยฝุ่นรอยเขาเรียกขนแมวอะไรพวกนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลเพราะว่าก่อนรับรถหนูมีปรับสภาพให้ทำให้เหมือนรถใหม่มากที่สุดค่ะ อ๋อหนูมีกุญแจ กว้าง 2.0G อะไรพวกนี้อยู่ครบอยู่แล้วค่ะ บางคันหนูเปิด บางคันหนูไม่ได้เปิด <laughs> แบบว่าบางทีมันก็นึกขึ้นได้บางทีก็นึกขึ้นไม่ได้ค่ะ แต่ว่าให้ดูถ้าแบบเหมือนเดิมอีกเหมือนเดิม ลูกค้าดูก็ดูขอบตะเข็บนูนแต่ทุกคันหนูมั่นใจเพราะว่ารถเราไม่มีชนหนัก เราเป็นคนดูแลรถเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประกันภัยหรือว่าการเข้าศูนย์เช็คระยะ ทุกคันก็เลยจะรู้ประวัติ หรือว่าทำให้เราสามารถตรวจสอบได้ และหนูก็ทราบมาแล้วด้วยว่าโตโยต้าตัวใหม่ตอนนี้เขาไม่มี book service เขาใช้เป็นแบบออนไลน์ทั่วประเทศ ลูกค้าบอกแค่ทะเบียนรถเนี่ย รู้เลขไมล์เลย รู้เลยว่าเข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบที่เท่าไหร่ ต้องเปลี่ยนอีกครั้งเมื่อไหร่ ที่จะครบรอบกำหนดครั้งถัดไปหนูไปสืบมาแล้ววันนั้นหนูหาไม่เจออยู่ในเก๊ะเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้รุ่นที่เป็นแบบนี้ค่ะเขาไม่มี book service แล้วอะเหมือนเขาลงทะเบียนเป็นการ์ด อะไรนะคะพี่บอยที่เขาบอกอะหนูไม่แน่ใจเป็นแบบเหมือนแบบออนไลน์ทั่วประเทศเลย คือแค่เอารถเข้าศูนย์เนี่ยบอกทะเบียนบอกแชสซีตัวถังคือรู้ประวัติเลย คันนี้ห้องโดยสารดำสนิทค่ะ ให้อารมณ์สปอร์ตนะคะ ใครชอบ แล้วก็เบาะเนี่ยตรวจให้แล้ว เบาะคนนั่งเบาะคนขับตะเข็บเรียบร้อยดีค่ะ ไม่มีขาดเลย แล้วก็ไม่มีรอยด้วยนะ ด้านหลังน่าจะไม่ค่อยมีคนนั่งโดยเฉพาะฝั่งผู้โดยสาร <laughs> ก็จะมีริ้วรอยบ้างฝั่งคนขับอะ เพราะว่ามันก็ต้องเกิดจากการใช้งานบ้างค่ะ แต่ว่าถ้าให้เป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะหนูคิดว่าคันนี้คือใหม่นะ เข้าไปคือใหม่ ดูดิ scuff plate นี่ยังไม่ได้ลอกไอ้นี่เลยนะ <laughs> หนูยังไม่ได้ลอกไอ้นี่เลยนะ คือรถอะออกศูนย์ป้ายแดงทุกคันค่ะ นี่สครับเพจแคมรี่หนูยังไม่ลอกเลย ใครซื้อไปมาลอกเองนะ <laughs> รีบนะคะสีดำอ่ะก็สวยนะสีนี้อ่ะทำไมอ่ะ เบาะไฟฟ้า และความเดิมอ่ะดูหนูไม่เคยรถทุกคันของหนูเปิดประตูมาเจอหมดเจอหมดอันนี้กล้าพูดกล้าบอกเพราะว่าของแบบนี้มันดูได้เลยเดิมไม่เดิมเนี่ย ถ้ามันถูกขัดออกลอกอะไรไม่มีแบบนี้อาจจะเป็นสันนิษฐานได้ว่ารถอาจจะแบบ โดนข้างๆมาพูดกันเลยตามตรง ป้ายแดงมือเดียว อ้าวคนละอัน นี่ค่ะ วันนั้นหนูก็เข้ามาหาบุ๊กเซอร์วิสเดี๋ยวนี้เขาไม่มีแล้วค่ะของเขาไม่มีแล้วเขามีเป็นแบบ คือเขาเรียกอะไรอะออนไลน์ที่ศูนย์เลยอะทั่วประเทศ ดูลายไม้ดูความใหม่คันนี้คือใหม่ใหม่จริงๆค่ะคอนโซลคือเรียบร้อย 90% ได้เลย 90%
เราไปฝั่งคนขับ
ได้ค่ะเดี๋ยวไปฟังคนขับ
จะสตาร์ทดูแบบดูไฟที่มันขึ้นตรงคอนโซลด้วย
ได้ค่ะ แคมรี่ค่ะเวลานั่งมันแบบสบายเนาะมันอารมณ์แบบเหมือนรถสปอร์ตอะค่ะเบาะมันโอบแล้วก็แบบเหมือน อารมณ์มันดีอะ <laughs> อยากได้หนูจะรู้สึกว่าเหมือนหนูต่ำหน่อยเพราะว่าเบาะเขาออกแบบมาอย่างนี้เนาะสวยแล้วเดี๋ยวหนูสตาร์ทนะคะ รีวิวคันไหนก็อยากได้คันนั้นนะคะคือสวยทุกคันสวยทุกคันดูพวงมาลัยดิกิฟคือกิฟจริงๆคือคันนี้ใหม่แต่ที่จะต้องบอกกันตามตรงว่ามันมีริ้วรอยจากการใช้งานบ้างก็เป็นหัวเกียร์ค่ะเพราะว่าทั้งคันที่หนูตรวจไม่มีเลยนะคันนี้รอยอะไรพวกนี้เนี่ยตามตะเข็บตาม เนี่ยไม่มีเลยหนูคิดว่าเขาน่าจะใส่แหวนคนขับคนเก่า
ใช่
เป็นถลอกบ้างเดี๋ยวหนูลองถามว่ามันจะมีวิธีการเก็บไหมเพราะว่านอกนั้นไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลยค่ะไม่อยู่ที่ 940,958 ไม่แท้ไม่มีกอไม่ 2.0G คันนี้ก็เป็นที่นิยมนะคะส่วนใหญ่ลูกค้ามาหา 2.0G จะถามหาสีขาวหนูมีสีดำหลงมา เมตตาน้องเขาด้วยนะคะ <laughs> เฮ้ยสวยสวยดูไฟตรงนี้ สวยเนาะ
ใช่ให้อารมณ์แบบ
อยากขายค่ะ
เหมือนขับรถสปอร์ตเลยอ่ะใช่
เนาะหนูแต่เวลาเข้ามานั่งค่ะมันก็คืออารมณ์รถสปอร์ตนะว่าเหมือนตัวเรามันจะจมลงไปที่เบาะเราก็จะมีที่พักแขนตรงนี้
อย่างเบาะโอบอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าขับแล้วแบบ
ใช่ค่ะ คือนั่งสบายด้วย
ปลอดภัย
ปลอดภัยใช่ค่ะ เดี๋ยวหนูลองใส่เกียร์ถอย จอใช้งานได้ปกตินะคะ แอร์คันนี้แยกแล้วเนาะพี่ซ้ายขวา
ใช่ใช่ครับ
คันนี้แอร์อิสระซ้ายขวา อันนี้ RCTA ที่มันเป็นระบบเตือนก่อนชนด้านท้ายมันเตือนค่ะ Camry ที่หนูขึ้นลองอ่ะทุกคันมีแบบนี้หมดอันนี้มันเตือนเป็นเซ็นเซอร์ว่ามีสิ่งกีดขวางอยู่ด้านหลังเป็นระบบความปลอดภัย นอกจากกล้องเพราะปกติกล้องมันจะไม่มีเสียงร้องแบบนี้อันนี้เตือนแล้วก็พร้อมเป็นสัญญาณกะให้ด้วยสำหรับ Camry มีวงเลี้ยวอะไรครบ แล้วก็ที่ลูก ที่ดีแล้วก็คือแบบ ชอบกันกับเกียร์ของ Camry คือเขาสามารถ shift เกียร์ได้เปลี่ยนเกียร์ได้ที่ตรงเนี้ยเป็นแบบมันก็จะช่วยเร่งอารมณ์การขับขี่ให้ดี ให้สนุกมากขึ้นเพราะว่าเกียร์เขา shift ได้ นี่ แต่หนู shift ไม่เป็นเพราะหนูขับเกียร์ธรรมดาไม่เป็น <laughs> แต่จอดอย่างนี้มัน shift ไม่ได้อยู่แล้วค่ะเพราะว่าเขาต้องดูรอบเครื่องด้วยถ้าจอดเฉยๆไป shift เล่นไม่ได้นะคะเดี๋ยวเกียร์พังโอเคไปดูเครื่องยนต์ อุ้ย รีวิวคันไหนอะหนูก็จะตรวจให้ก่อนค่ะคอนโซลเบาะพวงมาลัย สภาพเรียบร้อยไหมกี่เปอร์เซ็นต์เวลาคุยกับลูกค้าจะได้บอกได้ค่ะว่า คันนี้เป็นยังไงแต่คันนี้หนูรับรองว่าสวยเหมือนกันไม่แพ้คันสีขาวเลยใช่ค่ะค้ำโช้คแล้วความเดิมเดิมก็เดิมเหมือนเดิมเดิมทุกจุดแคมรี่ที่หนู ก็อาจจะมีต่างสภาพกันไปจากการใช้งานนะคะแต่ว่า เดี๋ยว มีการเก็บสภาพให้เหมือนรถใหม่มากที่สุดลูกค้าไม่ต้องกังวลในตรงนี้ เพราะสีดำอ่ะเขาก็จะมีริ้วรอยขีดข่วนอะไรบ้างอยู่แล้วค่ะจากด้านนอกใช่ค่ะคือมันเป็นสีที่ ต้องใจรักกันแหละ ต้องใจรัก แต่หนูรักได้ทุกสีเลยนะคะพี่หนูชอบได้ทุกสี <laughs> ความเดิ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 มจริงๆอ่ะเดิมที่หนูดูลูกค้าดูก็ดูรอยน็อตรอยไข ดูคานหน้ามันเบี้ยวไหมเนี่ยคาน มันมีผิดรูปไหม เหมือนเดิมค่ะก็ดูเหมือนเดิม ส่วนดูเสร็จแล้วหนูก็รับรองให้ว่ารถเดิมค่ะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่แท้ 100% confirm พูดแบบนี้ทุกคลิป100คลิปพันครั้งคลิปก็ยังพูดเหมือนเดิมค่ะ คันนี้ราคาเพียง 799,000 บาทฟังไม่ผิดนะคะ 799,000 บาท ไม่ถึง 100,000 ค่ะ ไม่ 90,000 กว่าๆนะถ้าหนูจำไม่ผิดเมื่อกี้ลูกค้านะคะสนใจนะคะเข้ามาดูรถได้ที่เพชรเกษม 77 เลี้ยวซ้ายเข้ามาเจอรถจอดสวยๆอยู่เลยค่ะหรือว่าจะวิดีโอคอลมาหากุ๊กกิ๊กก็ได้หรือดูคลิปนี้ของเราก็ได้ค่ะฉบับเต็มนะคะรถสวยคุณภาพดีนาทีนี้ต้องที่จริงใจ BP ยุทธค่ะเท่านั้นค่ะ